หายดีแล้ว เผยโฉมอ๊อฟ พงษ์พัฒน์หน้าตาสดใส โมเมนต์ครอบครัวน่ารักมุ้งมิ้ง แดง ธัญญาครับภรรยาของผู้กำกับคนดังอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงครับโพสต์รูปครอบครัววชิระบรรจงชนิดพร้อมหน้าพร้อมตามีบีบีเอกนรีลูกสาวคนโตครับและไรเฟิลภูริพงษ์ลูกชายคนเล็กครับร่วมเฟรม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับออกมาให้ได้ชมกันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่าเวลาคุณภาพครอบครัวความรักความอบอุ่นความผูกพันที่มีให้กันตลอดไป at Sofitel หัวหินซึ่งอีกโมเมนต์หนึ่งครับคือเผยให้เห็นอาการของอ๊อฟครับมีอาการดีขึ้นหน้าตาสดใสในอิริยาบถต่างๆเรียกว่าหายดีแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหลังจากที่ป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบทำให้มีอาการกล้ามเนื้อซี่ขวาครับอ่อนแรงเมื่อกลางเดือนสิงหาคมปีหกหนึ่งที่ผ่านมานี้เองครับพอได้มาเห็นภาพครอบครัวสุขสันต์แบบนี้ครับแถมพี่อ๊อฟยังมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันแบบนี้แฟนคลับอย่างเราครับก็อดอมยิ้มตามไม่ได้จริงๆทีมงานบันเทิงของซุปเปอร์สตาร์ดาราครับแล้วก็คุณผู้ฟังขอส่งกำลังใจครับให้กับคุณอ๊อฟ พงษ์พัฒน์หายวันหายคืนนะครับและกลับมาทำหนังทำละครให้เราได้ชมกันครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ